สวัสดีค่ะเพื่อนๆไม่ได้มีคลิปหลายวันเลยนะคะ วันนี้แอนมีปีกไก่เกาหลีมาฝากเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้ใช้ซอสสำเร็จยี่ห้อท้ายครัวนะคะ เพื่อนๆเป็นซอสเคลือบ อันนี้จะหมักหรือจิ้มก็ได้นะคะ ซอสตัวนี้คือไม่มีผงชูรส ไม่ใส่สารกันเสีย แล้วก็ไม่มีสีเจือปนด้วยนะคะ เป็นสีธรรมชาติ นี่ค่ะ ขวดเขาจะเป็นแบบนี้อ่าทีนี้เนี่ยปริมาณส่วนผสมเดี๋ยวแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิปนะคะ จริงๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องหมักก็ได้นะคะ ใช้อ่าหรือว่าจะใช้ซอสเกาหลีเนี่ยหมักไปได้เลย แต่ว่าแอนอะใส่ผงปรุงรสนิดนึงกับ อันนี้เป็นผงฟูค่ะ ผงปรุงรสคือผงปรุงรสที่ทำเองนะคะ ส่วนผงฟูเนี่ยเพื่อที่จะช่วยให้ ไก่เขาแห้งเวลาอบอะค่ะ เพราะว่าแอนจะไม่ทอดเนาะ แอนจะไม่ได้ทอด มันก็จะได้เนื้อคล้ายทอดที่สุด เพราะว่าเราใส่ผงฟู ถ้ามีเวลาก็หมักทิ้งไว้นะคะ ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร อ่าแอนก็ไม่ได้หมักทิ้งไว้ค่ะ ก็เข้าอบเลย วอร์มเตาอบที่ไฟ สองร้อยสามสิบ องศานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เข้าอบรอบแรกสัก ยี่สิบห้า นาที แล้วก็กลับด้านนะคะ อ่าเดี๋ยวแอนจะแปะลิงก์เพจของร้านท้ายครัวนะคะ แล้วก็ไลน์นะคะ ไว้ให้ใต้ล่างตรงช่องคำอธิบายใต้คลิป ถ้าเพื่อนๆไปซื้อเนี่ยแล้วบอกว่ามาจากช่อง Fit Food Fun จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อ สาม ขวดในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จากปกติคือราคา ขวดละ หกสิบเก้า บาทนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เขามีหลายซอสนะคะ มีซอสสุกี้ มีซอสผัดไทยอะไรด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูได้นะคะ ส่วนตัวแอนเนี่ยวันนี้ที่ลองมาคลุกไก่นะคะ คือซอสอร่อยเลย จริงๆไม่ต้องหมักเลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆ มา มา มาคลุกเลย หรือว่าจะหมักซอสของเขาเนี่ย แล้วก็เข้าเตาอบเลยก็ได้ ถ้าเพื่อนๆที่มีหม้ออบลมร้อน หรือว่าเตาหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ ก็น่าจะเหมาะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ แอนก็จะใส่ไปเลยแบบนี้คลุกเลย วันนี้พอดีว่าหลานมานะคะ หลานได้ช่วยทานก็ชอบมากทีเดียว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ง่ายๆนะ เพราะว่า อา อยากกินไก่เนาะ ไม่ได้ไปไหนค่ะเพื่อนๆ ก็ทำกินเองที่บ้านได้เลยง่ายๆแบบนี้ใช้ซอสสำเร็จไม่ยุ่งยากอะไร เดี๋ยวแอนจะแปะทุกอย่างไว้ให้เพื่อนๆ อันนี้งาแอนเอาไปคั่วแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนต้นคลิปอะค่ะ ยังไม่ได้คั่วเนาะ ใส่ถ้วยไว้ งาขาวไปคั่วนิดนึงก็มาคลุกๆ คือโอเคเลย เสร็จแล้วเรียบร้อย ง่ายและ คืออ่าง่ายแต่ว่าใช้เวลานิดนึงเพราะว่าอบเนาะ ถ้าทอดก็จะเร็วค่ะ แต่ว่าแอนไม่ได้ทอด นี่ค่ะเสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้แอนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ